สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมิถุน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เน้นที่ลัคนาก่อนนะคะ แต่ใครอยากจะดูตามราศี ก็แบ่งวันที่ตามแบบไทย มิถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือเกิดสลับด้านกันได้ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะมาเริ่มกันไพ่สิบใบของลัคนาและราศีมิถุน ในเดือนสิงหาคมนี้จะมีพลังงานอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะโอเค แล้วก็อีกหนึ่งใบสรุปปิดท้ายให้กับลัคนาราศีมิถุนนะคะ โอเค เออมันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกผิดหวังอะเนอะ ชาวมิถุนนะคะ เกิดความไม่สบายใจบางอย่าง ความกังวลบางอย่าง ความวิตกกังวล ความเศร้าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจของคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือเปล่า เกี่ยวกับความรักก็ได้นะ ในบางคนนะคะบางคนอาจจะจบความสัมพันธ์หรืออกหัก <laughs> ผิดหวัง คุณผิดหวังกับอะไรบางอย่างอะ เพราะไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะ เรื่องครอบครัว เรื่องความรัก เรื่องการงานมันขึ้นมาหมดเลยเนี่ย ไพ่ครอบครัว ไพ่ความรัก เอาไพ่ครอบครัว ไพ่ความรัก แล้วก็ไพ่เรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงาน การลงทุนในบางอย่างที่ไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคุณหรือเปล่า หรือว่าผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรช่วงสิงหาคมนี้อาจจะยังมีบรรยากาศแบบนั้นเกิดขึ้นอยู่นะคะ ตรงนี้อดีต ตรงนี้ปัจจุบัน สิงหาที่คุณจะได้เจอ มันมีบางอย่างที่ทำให้ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือ เอ่อ เจ็บปวด โดนเท โดนหักหลังก็ได้ หรือคุณจะต้องมีการจบหรือมีการยุติอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะต้องหักดิบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในบางคน ไม่รู้ว่าจะหักดิบเรื่องอะไร บางคนอาจจะอยากลาออกจากงานไปสมัครงานใหม่ บางคนอาจจะจบความสัมพันธ์กับแฟนหรือบางคนอาจจะต้องโยกย้ายถิ่นฐานย้ายบ้านย้ายเรือนไปอยู่ที่อื่น เกิดความวิตกกังวล เกิดความอึดอัด เกิดข้อบังคับในชีวิตเกิดขึ้น มีบางอย่างมาเป็นกฎเกณฑ์หรือกำหนดการกระทำในการใช้ชีวิตของคุณเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคุณหน่วงอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเรื่องการเงินภาระหนี้สินที่ติดค้างอยู่ ที่มันติดขัดอยู่ ที่มันจบปัญหายังไม่ได้ ที่มันเคลียร์ไม่จบ หรือโดนลูกหนี้หักหลัง หรือโดนเอ่อเพื่อนฝูงหักหลังทรยศเกี่ยวกับเรื่องการเงิน อะไรก็ก็ตามประมาณนั้นนะคะ แต่นี้สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้น หลังจากที่คุณผ่านวิกฤตช่วงนี้ไป หลังจากคุณผ่านวิกฤตความเจ็บปวดนี้ไป มันจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหลังจากที่คุณเจอกับเรื่องเจ็บปวด อย่างแสนสาหัส เออ แปดดาบสามดาบสิบดาบอะมันมันมันคือความผิดหวังอย่างร้ายแรงอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอะไม่รู้ว่าคุณผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่หลังจากความผิดหวังครั้งนี้จบลงอะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเกิดขึ้น แล้วคุณจะได้รับโอกาสบางอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องความรัก คุณจะได้รับการช่วยเหลือเมตตากรุณาจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากบุคคลจากอะไรก็ตาม มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขอะทีเนี้ยนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปลายๆคุณจะได้รับความสุข คุณจะได้รับโอกาสใหม่ในชีวิต คุณจะได้รับการ เยียวยาจิตใจ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ นะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ผู้อ่านก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ การเงินก็ได้เพราะว่าไพ่เงินมันออกมานะคะ การใช้ชีวิตทั่วๆไปความสุขความสบายใจที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ยังไงก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หลังจากที่คุณผ่านความเจ็บปวดมา ก่อนหน้านี้หรือคุณอาจจะได้เจอความเจ็บปวด ขออภัยที่ต้องทายแบบนี้ คุณอาจจะได้เจอกับความผิดหวังหรือความเจ็บปวดบางอย่าง ในช่วงเดือนสิงหาคม แต่หลังจากที่ความเจ็บปวดตรงนั้นมันเกิดขึ้นแล้วอะชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในบางอย่าง แล้วมันทำให้ชีวิตของคุณเจอความสุขอะนะคะไพ่บอกอย่างนั้น ผู้อ่านก็ต้องแปลแบบนั้นเนี่ยโอกาสบางอย่างของคุณกำลังจะเกิดขึ้น หลังจากที่เราผิดหวังกับบางอย่างมาก่อนหน้านี้ อีกหนึ่งใบสรุปปิดท้ายนะคะ มิถุน ว้าวไพ่ Devil เอ่อถ้าคุณมีปัญหารักสามเศร้า คุณจำเป็นที่ต้องจบแบบเจ็บๆนะคะเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าคุณสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้จริงๆ คุณจะมีความสุขกว่าเดิม หลังจากที่คุณกัดฟันหักดิบไปแล้ว คุณจะเจอความสุขในชีวิตอย่างแท้จริง เนี่ยมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแน่นอน ถ้าอันนี้ในแง่ของความรักนะคะ ส่วนคนโสด คนโสด คนโสดอาจจะจบสถานะโสดก็ได้นะ อาจจะเจอใครสักคนที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วผู้อ่านมองว่ามันก็จะเป็นไปในประเด็นอื่น เช่นเรื่องการเงิน เรื่องการงาน เรื่องวิถีชีวิต การใช้ชีวิต การดำรงชีวิตทั่วๆไป อะไรอย่างเงี้ย คนที่มีเรื่องราวดราม่า ไม่ว่าจะเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับอะไร ที่มันยืดเยื้อมานาน มันอาจจะถึงเวลาที่จะจบสิ้น แล้ว เกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับพันธะสัญญาอะไรบางอย่างของคุณกำลังจะจบสิ้นลงอะ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันคือสัญญาอะไร สัญญาใจ เดวิลบอกอะไรอ่ะใบนี้โผล่มาใบนี้แหละ หนึ่งดาบ โอ้โอเค คุณจะเอาเรื่องการงานก่อน คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานใหม่ ถ้ายังเป็นงานเดิมก็อาจจะเป็นตำแหน่งใหม่นะคะ ที่มันได้รายได้ดีกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม ประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม จบสิ้นปัญหาที่มัน เจ็บปวดมา เขาเรียกอะไรอะเจอความเจ็บปวดมาแล้วจากนั้นคุณจะประสบความสำเร็จ ความอึดอัดที่แบกเอาไว้กำลังจะจบสิ้นลงนะคะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนอะตรงไม่ตรงไงขออภัยด้วยนะคะ ดูเพื่อความสนุกชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าเอาไปตัดสินอะไรในชีวิตจริงจนกว่าคุณจะได้ดูแบบส่วนตัวนะคะ คลิปนี้บ้านลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ